และนี่คือ อุโมงค์ทางเข้าน้ำตกนะครับ ทางเข้าน้ำตกมีหลายทางนะครับ แต่ว่าวันนี้เลือกที่จะเข้าทางนี้นะครับ เพราะว่า คิดว่ามันสวยแล้วก็สะดวกสบายดีนะครับ อุโมงค์นี้นะครับ มีความยาวประมาณ 50-60 เมตรได้อยู่ครับ นี่คือทางเข้าน้ำตก ป่าหมอแปนนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็มาชมกันได้นะครับ ช่วงนี้น้ำเต็มนะครับ ใบไม้สีเขียวนะครับ อุดมสมบูรณ์ครับ แต่ถ้าหน้าแล้งก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับ ที่ น้ำตกจะสมบูรณ์ที่สุดครับ น้ำจะแรงแล้วก็ คนจะเยอะหน่อยๆครับ มาชมกันได้นะครับเดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วครับนี่ครับ อ๋ออีกอย่างนะครับ ทุกคนที่นี่เสียค่าบริการนะครับ คนต่างที่ ต่างจังหวัดต่างชาติอย่างนี้เสียค่าบริการครับฟรีเฉพาะคนในพื้นที่นะครับ เผื่อใครที่ ไม่ได้ตั้งใจมานะครับแล้วก็อยากแวะมานะครับ ก็ ขอฝากตัวนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับมีค่าบริการนะครับทุกคน น้ำตกที่นี่นะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ ทุกคน เพราะว่าน้ำตกที่นี่มันจะมี3ระดับนะครับ มีระดับล่างกลางและก็ระดับสูงนะครับ นี่ครับใกล้จะถึงแล้วทุกคนนี่คือโฉมหน้านะครับ ที่จะเปิดให้ดูวันนี้นะครับ นี่คือโฉมหน้านี่คือน้ำตกช้างลาดนะครับ ช้างลาดสุดๆเลยครับเนี่ยครับ ก็จะเหมาะกับคนที่ผู้สูงวัยนะครับ เหมาะกับคนที่กลัวความสูงอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับ ต่างชาติก็เยอะนะครับโดยเฉพาะต่างชาติเนี่ยมาทุกวันนะครับ แล้วก็นี่ครับขับขึ้นไปคือระดับกลางและสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูทุกระดับนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมเก็บชมวิวอะไรให้ดูก่อนนะครับนี่คือระดับล่างนะครับ นี่คือระดับกลางนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ระดับกลางนะครับ นี่คือเด็กแสบนะครับ อย่าลอกเลียนแบบนะครับ อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญนะครับ คนที่ อยู่ในพื้นที่เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถลอกเลียนแบบหรือว่าจะทำตามกันได้นะครับ คนในพื้นที่ไม่ใช่ว่าทำได้ทุกคนนะครับ ทำได้เฉพาะ บางคนครับนี่ครับ สังการนะครับทุกคน ชั้นนี้ก็จะเหมาะกับผู้ที่ อยากท้าทายอะไรใหม่ๆนะครับ อยากเสี่ยงดูอะไรอย่างนี้ครับ นะครับ เด็กพวกนั้นนะครับกำลังจะโดดนะครับ ความสูงประมาณ 6-7 เมตรได้นะครับ ไม่ใช่เตี้ยๆนะครับ นี่คือสูงมากนะครับ เฉพาะคนในพื้นที่นะครับ ห้ามทำตามนะครับ เพราะว่าเคยมีแบบว่าคนทำตามได้ตัวนี้ครับ เด็กแสบครับ อันนี้คือเด็ก ผู้เชี่ยวชาญนะครับ ฝึกมาอย่างดีครับ อย่างนี้แบบนะครับ อันนี้คือ เขาจะรู้จุดว่าควรลงตรงไหนอะไรยังไงครับ ไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับนี่คือกัวครับ กัวแก๊สซ่านะครับ ประจำทีนี้นะครับ มาที่นี่นะครับต้องพบเจอนะครับ ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ที่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนนะครับ โดดน้ำแล้วก็สไลด์ลงนะครับ นี่ครับ <coughs> นี่คือการสไลด์ลงของเจ้าถิ่นนะครับ อย่าลอกเลียนแบบนะครับ เคยมีกรณีแบบว่าต่างชาติลอกเลียนแบบแล้วตุยนะครับ นี่ครับ เฉพาะผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทุกคนอย่าลอกเลียน เนี่ยครับ นี่คือชั้นกลางนะครับ เหมาะสำหรับ วัยโซนะครับ ที่ ต้องท้าทายความเสี่ยงนะครับ นี่คือชั้นกลางนะครับ ส่วนนี้คือ ชั้นบนนะครับ ข้างบนสูงๆนะครับของน้ำตกนะครับ อันนี้คือเหมาะสำหรับผู้ที่จะมาหน้าชมวิวชิลๆอะไรนะครับ ไม่อยากเล่นนะ แต่ว่าอยากชมบรรยากาศอะไรอย่างนี้ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ถ้ามาดูเองจะสวยมากครับ แต่ว่าด้วยความที่กล้องของผมมันไม่ค่อยสวยนะครับ มันก็เลยออกมาประมาณนี้ครับ ธรรมดาครับ ผมทำที่ยังใช้ต้นทุนไม่ได้ครับ ก็ใช้ต้นทุนเท่าที่มีก่อนนะครับ นี่ครับหัวเจ้าถิ่นนะครับ นี่คือเจ้าถิ่นนะครับ อย่าไปล้อเล่นนะครับ นี่ครับภาพบรรยากาศชั้นบนครับ เหมาะกับเด็กเล็กนะครับ เด็กอนุบาลนะชั้นประถมอะไรอย่างนี้ครับ อย่างนี้คือทำตามไม่ได้นะครับหัวฟาดพื้นได้นะครับ อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะการนะครับ อันนี้นะ JP นะครับทำการแสดงไว้นะครับ เพราะว่าเตะขานะครับ JP เพราะว่าไปฝึกโดดอะไรสักอย่างด้วยนะครับ วันนี้ก็จะไม่ได้เห็นหน้า JP นะครับ ใครที่รอชมหน้า JP ก็ ขออภัยนะครับ ที่นี้ไม่มี JP นะครับ JP ไม่สามารถทำการแสดงได้ครับ นี่คือ น้ำตกทั้ง3ชั้นนั่นเชื่อมกันนะครับทุกคน จะลงจากชั้นหนึ่งไม่โอ้โทษครับ จะลงจากชั้น3ไปชั้นหนึ่งก็ได้นะครับ คือมันเชื่อมกันนะครับ เป็นลำดับขั้นนะครับ เหมือนขั้นบันไดนะครับ และทั้งหมดนี้คือน้ำตกลงไปนะครับ ใครที่สนใจอยากมาเที่ยวก็มาได้ครับยินดีต้อนรับนะครับ ส่วนใครที่เคยมาแล้วก็อยากมาอีกก็มาได้นะครับ นี่คือ หัวนะครับ อย่าล่อเลยแบบนะครับ สูงนะครับ ประมาณ 5-6 เมตรได้นะครับ ตุยได้นะครับ ถ้าไม่รู้จุดลงนะครับ ตุยได้ครับ อย่าล่อเลียนแบบครับ ขอย้ำว่าอย่าล่อเลียนแบบนะครับ ถ้าใครมานะครับ ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน